เจ็ดแปดห้าหนึ่ง นครราชสีมาตัวสีขาว เลขไมล์ใช้งานมา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กว่ากิโล ค่าขนย้าย เก้าสิบ ต้นมีนะคะคันนี้ เบื้องต้นขณะนี้แอร์ไม่เย็นเปลี่ยนล้อแม็กมา เปิดประมูลในราคา เก้าหมื่นสองพัน บาท เก้าหมื่นสองพัน ค่ะ มาใจราคาเปิดราคาได้หนึ่งท่านมาแล้วขอบคุณค่ะ เก้าหมื่นสองพัน สี่พัน หกพัน เก้าหมื่นแปดพัน หนึ่งแสนบาทราคาไปแล้วได้มากกว่าบิดสู้ราคาได้หนึ่งแสนบาท สองพัน สี่พัน หนึ่งแสนสี่พัน ราคาเปลี่ยนค่ะ หนึ่งแสนสี่พันบาท หกพัน แปดพัน หนึ่งแสนแปดพัน หนึ่งแสนแปดพัน ได้มากกว่าบิดราคาได้ หนึ่งแสนแปดพันบาท หนึ่งหมื่นหนึ่งสองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ราคาตอนนี้สู้ต่อบิดต่อตามราคาได้เลยค่ะ หนึ่งหนึ่งสี่เก็บราคาค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน หกพัน แปดพัน หนึ่งสองศูนย์ค่ะ แสนสองหมื่นบาทเก็บราคาแล้วได้มากกว่าบิดสู้ราคาได้ แสนสองหมื่นบาท แสนสอง แสนสองหมื่นค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นบาท แสนสองหมื่น แสนสองหมื่นนับหนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นนับสอง หนึ่งแสนสองหมื่นบาทค่ะ ราคาที่ลูกค้าหมายเลข สามศูนย์สองสองเจ็ด สู้ต่อบิดต่อราคาได้มีมากกว่าบิดสู้ราคาได้เลยค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทค่ะ นับ สามขายค่ะตกลงขายค่ะในราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ราคาที่ลูกค้าหมายเลข สามศูนย์สองสองเจ็ด